Gold spot ยังขยับกรอบแคบรอดูตัวเลข CPI พรุ่งนี้ แต่ SPDR มาแรงตุนทองคำเพิ่มกว่า 5 ตัน ด้าน FED ออกรายงานยืนยันสถานะธนาคารยังแข็งแกร่ง สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com วันนี้อังคารที่ 9 พฤษภาคม ราคาทองคำเมื่อวานนี้ยัง sideway กรอบแคบๆนะครับ ตลาดยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ซึ่งหลังจากนี้เองจะต้องมาดูตัวเลขสีสำคัญละครับ ทั้ง CPI และก็ PPI ที่จะประกาศ เดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่นยังไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ทั้งทางเพจทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางช่อง YouTube GoldAround เรามาดูภาพรวมราคา gold spot เมื่อวานนี้เคลื่อนไหวในกรอบแค่ 15 ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะปิดตลาดที่ 2,021 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา 5 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองคำแท่ง 96.5 เช้านี้ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกลดลง 100 บาท ทำให้ราคาขายออกล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะครับ อยู่ที่ 32,350 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 32,250 บาท โดยราคาทองคำปรับลดลงเนื่องจากว่าเงินบาทแข็งค่าลงมาอยู่แถวประมาณ 33 บาท.74 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทั้งนี้ราคา gold spot ได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนยังคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมนโยบายการเงินวันที่ 13 และ 14 เดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งข้อมูลจาก Fed Watch 2 ล่าสุดนักลงทุนให้น้ำหนักถึง 83.4% ที่เฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.0 ถึง 5.25% และน้ำหนักเพียง 16.6% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% สู่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% นอกจากนี้นักลงทุนยังคาดว่าเฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5% ถึง 5.25% ในการประชุมเดือนกรกฎาคมก่อนจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% สู่ระดับ 4.75 ถึง 5% ในการประชุมเดือนกันยายนและปรับลดลงอีก 0.25% สู่ระดับ 4.5 ถึง 4.5% ในการประชุมเดือนพฤศจิกายนรวมทั้งปรับลดอีก 0.25% สู่ระดับ 4.25 ถึง 4.5 ในการประชุมเดือนธันวาคมนะครับ นอกจากนั้นราคาทองคำยังได้แรงหนุนจากความวิตกเรื่องของวิกฤตแบงก์ในสหรัฐนะครับ เพราะว่ามีรายงานว่าเสี่ยงจะล้มอีกหลายแห่งทีเดียวแต่ทว่าเมื่อวานนี้เฟดได้ออกรายงานด้านเสถียรภาพการเงินในรอบครึ่งปีนะครับ โดยระบุว่าธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐยังมีความเสี่ยงด้านการระดมเงินทุนอยู่ในระดับต่ำนะครับ และมีสภาพคล่องที่เพียงพอ ส่วนการที่หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐได้ดำเนินการเพิ่มเติมหลังการล่มสลายของ Silicon Valley Bank และก็ Signature Bank นะครับ เป็นปัจจัยที่ช่วยพยุงระบบการเงินหากมีภาวะตึงเครียดด้านการเงินเพิ่มเติมอีกในอนาคตเฟดก็มีความพร้อมที่จะเข้าไปแก้ปัญหาสภาพคล่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับ และเฟดมุ่งมั่นที่จะสร้างความเชื่อมั่นว่าระบบธนาคารสหรัฐยังมีบทบาทที่สำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศนะครับ นอกจากนั้นรายงานของเฟดยังระบุว่าแม้จำนวนเงินฝากที่ไม่มีการรับประกันของธนาคารต่างๆเริ่มปรับตัวลดลง แต่ตัวเลขดังกล่าวยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยสูงสุดในช่วงที่ประชาชนแห่ฝากเงินจำนวนมากเมื่อครั้งที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแต่กันนั้นภาพรวมของสถานะเงินทุนในภาคธนาคารยังคงแข็งแกร่งนี่ก็คือรายงานที่เฟดออกมานะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและไม่ทำให้ประชาชนได้ตื่นตระหนกไปมากกว่านี้แต่ก็ต้องดูว่าสถานการณ์เรื่องของแบงก์รันในสหรัฐจะเป็นอย่างไรต่อไปประเด็นนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับขณะเดียวกันการที่ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับเพราะนักลงทุนยังรอดูตัวเลขดัชนีราคาบริโภคหรือว่า CPI แล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ของสหรัฐที่จะประกาศในคืนวันพุธและก็คืนวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับโดยคาดว่า CPI ทั่วไปเดือนเมษายนนะครับซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานจะทรงตัวที่ 5.0% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับส่วนดัชนี Core CPI ไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานเดือนเมษายนจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น 5.5% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับแล้วก็ลดลงจากเดือนมีนาคมซึ่งอยู่ระดับที่ 5.6% แม้ว่าวันนี้นะครับจะไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญแต่ต้องจับตาการหารือระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานสภาของสหรัฐนะครับเกี่ยวกับการขยายเพดานหนี้นะครับหลังจากก่อนหน้านี้สำนักงานงบประมาณแห่งสภาคองเกรสสหรัฐเตือนว่ากระทรวงการคลังสหรัฐอาจจะไม่สามารถชำระหนี้ได้ทั้งหมดในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนปีนี้นะครับนอกจากว่ากระทรวงจะสามารถตกลงกับสภาคองเกรสเพื่ออนุมัติการปรับเพิ่มเพดานหนี้หรือว่าระงับเพดานหนี้ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 31.4 ล้านล้านดอลลาร์นะครับนอกจากนั้นยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาเลยนะครับก็คือการเคลื่อนไหวของกองทุน SPDR Gold Share นะครับซึ่งวันนี้ได้ซื้อทองคำมากถึง 5.78 ตันนะครับ ถือว่ามากที่สุดในช่วง 10 วันของเดือนนี้เลยนะครับซึ่งถ้ามาดูภาพรวมทั้งเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมยอดการซื้อขายทองคำเนี่ยยังมากถึง 20 ตันเลยทีเดียว SPDR ก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะสามารถบ่งชี้ สัญญาณอะไรบางอย่างในตลาดได้นะครับเรามาดูมุมมองของบริษัทค้าทองคำในประเทศไทยกันบ้างนะครับทางออสซิลิสระบุว่าเช้านี้ราคาทองคำเปิดตลาดไปที่ 2,021 ดอลลาร์ส่วนทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 32,400 บาทโดยราคาทองคำมีสัญญาณกลับตัวขึ้นในกรอบเหนือแนวรับ 2,015 ดอลลาร์สำหรับภาพใหญ่ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบ trend line คู่ขนานขาขึ้นทางนี้ทองคำจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะครับหากสามารถเบรกแนวต้านที่ 2,030 ดอลลาร์ได้วันนี้ทางออสซิเดนแนะนำรอย่อซื้อนะครับตามกรอบแนวรับนะครับโดยให้แนวรับ gold spot ไว้ที่ 2,015 แล้วก็ 2,007 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,030 แล้วก็ 2,040 ขณะที่ทองคำ 96.5 มีแนวรับที่ 32,380 แล้วก็ 32,280 นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 32,500 แล้วก็ 1,650 บาท ขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าแนวโน้มราคา gold spot คาดเคลื่อนไหวในลักษณะของ sideway up นะครับโดยราคายังติดแนวต้านที่ 2,030 ดอลลาร์เนื่องจากนักลงทุนรอดูดัชนี CPI และก็ PPI ของสหรัฐนะครับ ระยะสั้นทองคำมีแนวรับที่ 2,000 และก็ 1,990 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,030 แล้วก็ 2,050 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับรายวันที่ 1,982 แล้วก็ 2,002 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,044 แล้วก็ 2,075 ดอลลาร์นี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงทองคำนะครับทั้งประเด็นต่างๆวันนี้เรานำมาฝากกันหลากหลายประเด็นเลยทีเดียวทั้งการหารือของโจไบเดนในเรื่องของการขยายเพดานหนี้การเคลื่อนไหวของ SPDR เรื่องของเฟดในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในเรื่องของวิกฤตแบงค์นะครับก็ต้องติดตามความคืบหน้าของประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับก่อนจะจากกันยังไงก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดบริษัทเล่งหงจำกัดบริษัท จีแคป โกจำกัดและก็บริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัซจำกัดยังไงก็ไปใช้บริการกันได้นะครับมีทองเพื่อการลงทุนทองเพื่อการออมแล้วก็ทองรูปพรรณให้ได้เลือกใช้บริการกันในหลากหลายทีเดียวและนี่ก็คือข้อมูลที่โกลานำมาฝากกันช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเรามาดูมุมมองของนักวิเคราะห์จากค่ายต่างๆกันว่าก่อนที่จะประกาศ CPI วันพรุ่งนี้เราจะมีการเตรียมตัวอย่างไรกันดี คอยติดตามกันนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ